เมื่อแสงสุดท้ายของวันลับขอบฟ้า และความมืดมิดเข้าครอบงำ มีเพียงเรื่องเล่าเท่านั้นที่จะอยู่เป็นเพื่อนคุณในยามค่ำคืน ยินดีต้อนรับสู่ ช่องล้อมวงเล่า เรื่องเล่าที่จะทำให้คุณไม่กล้านอนคนเดียวอีกต่อไป ถ้าพร้อมแล้วก็ดับไฟ แล้วมาฟังกันครับ
ผมชื่อนนท์เป็นอาสาสมัครของหน่วยกู้ภัยเล็กๆ ในจังหวัดที่ห่างไกลความเจริญแห่งหนึ่ง คืนนี้เป็นเวรดึกของผมเหมือนเช่นเคย แต่ต่างออกไปตรงที่พายุฝนกระหน่ำลงมาอย่างบ้าคลั่งตั้งแต่หัวค่ำ เสียงฟ้าร้องคำรามสลับกับเสียงลมหวีดหวิว ลอดผ่านช่องหน้าต่างเก่าๆของศูนย์ทำให้บรรยากาศวังเวงเกินกว่าปกติ คืนแบบนี้มักจะเงียบเหงาไม่ค่อยมีเหตุอะไร นอกจากอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ จากถนนที่ลื่น ผมนั่งเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ จิบกาแฟร้อนๆ พลางอ่านนิยายฆาตกรรมเล่มโปรดเพื่อฆ่าเวลา เสียงโทรศัพท์สายด่วนที่ดังขึ้นมากลางดึก จึงทำให้ผมสะดุ้งสุดตัว ผมกดรับสาย เสียงซ่าของสัญญาณแทรกเข้ามาพร้อมกับเสียงฝนที่ตกหนัก ศูนย์กู้ภัยเจริญสุขครับ มีอะไรให้ช่วยครับ ปลายสายเป็นเสียงของชายสูงวัย ฟังดูลังเลและประหม่า คือที่นี่บ้านคุ้งสายลมนะไอ้หนู เขาเรียกชื่อหมู่บ้านที่อยู่เกือบท้ายสุดของเขตรับผิดชอบเรา เป็นชุมชนเก่าแก่ที่บ้านเรือนส่วนใหญ่ยังเป็นไม้ ตั้งอยู่ห่างไกลและค่อนข้างเปลี่ยว ลุงชื่อสมาน คือเรื่องที่ลุงจะแจ้งมันอาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะ ไม่เป็นไรครับลุง ค่อยๆเล่ามาได้เลยครับ ผมพยายามทำเสียงให้เป็นมิตรที่สุด คือมีคนมายืนอยู่ตรงสวนหน้าบ้านลุง เขาเดินไปเดินมาวนเป็นวงกลมอยู่อย่างนั้นมาสักพักแล้ว ท่าทางเหมือนคนเมา แต่ลุงว่ามันไม่ใช่ ผมขมวดคิ้ว แล้วเขาทำท่าทีคุกคามหรือพยายามจะเข้าบ้านไหมครับลุง ไม่ไม่เลยไอ้หนู ลุงสมานตอบ เขาก็แค่เดิน เดินวนไปวนมากลางสายฝนนั่นแหละ ลุงลองตะโกนถามแล้วนะว่ามาทำอะไร แต่เขาไม่ตอบ เอาแต่เดิน ตัวเปียกโชกไปหมดแล้วมั้งนั่น จินตนาการของผมวาดภาพชายแปลกหน้าในชุดเสื้อผ้าเก่าๆ กำลังเดินโซซัดโซเซท่ามกลางพายุฝน อาจจะเป็นคนสติไม่ดี หรือคนเมาที่หลงทางมาจริง ๆ ลุงเห็นหน้าตาเขาชัดไหมครับ ไม่ชัดหรอกมันมืด มีแค่แสงไฟจากชายคาบ้านลุงที่ส่องไปถึงนิดหน่อย เห็นแค่ว่าเป็นผู้ชาย รูปร่างผอมสูง โอเคครับลุง ลุงล็อกประตูบ้านดีแล้วใช่ไหมครับ อย่าเพิ่งออกไปไหนนะ เดี๋ยวผมจะ ประโยคของผมขาดหายไป เมื่อได้ยินเสียงลุงสมานอุทานออกมาด้วยความตกใจ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นครับลุง ผมถามเสียงดังขึ้น สัญชาตญาณบางอย่างเริ่มทำงาน เขาหยุดเดินแล้วไอ้หนู เขาหยุดเดินแล้วยืนนิ่ง ๆ ครับ แล้วยังไงต่อครับ ลุงสมานเงียบไปอึดใจหนึ่ง ก่อนจะตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสับสนและหวาดหวั่น คุณพระช่วย เขากำลังกลับหัว เขากำลังใช้มือเดิน ไม่สิ เขากำลังยืนด้วยมือ เขากำลังตีลังกาค้างอยู่อย่างนั้น กลางสายฝนนี่นะ
ผมตัวชาว่าไปชั่วขณะ สมองพยายามประมวลผลคำพูดของลุงสมาน ตีลังกาแล้วครับลุง ยืนด้วยมือ ลุงตาฝากไปหรือเปล่าครับ ผมถามกลับไป พยายามคิดในแง่ดีว่าอาจเป็นแค่เงาไม้ที่ไหวไปตามลมพายุ หรือลุงอาจจะแค่สายตาไม่ดี ลุงไม่ได้ตาฝาด เสียงของลุงสมานแหลมขึ้นด้วยความตื่นตระหนก เขายืนด้วยมือจริงๆ นิ่งสนิทเลยไอ้หนู ทั้งที่ลมแรงขนาดนี้ แต่ตัวเขานิ่งเหมือนรูปปั้น ขาสองข้างชี้ขึ้นฟ้าตั้งฉากกับพื้นดินเป๊ะๆหัวของเขาหันมาทางบ้านลุง จ้องมาที่หน้าต่างนี่ ความรู้สึกเย็นเยียบแล่นไปทั่วสันหลัง ผมกลืนน้ำลายฝืดๆ พยายามควบคุมเสียงไม่ให้สั่น ลุงครับ ใจเย็นๆนะครับ บางทีเขาอาจจะแค่เล่นพิเรนหรืออาจจะแล้วเขาก็ยิ้ม ลุงสมันพูดแทรกขึ้นมา เสียงของแกร่วงหล่นลงไปอยู่ในลำคอ เหมือนคนกำลังกระซิบด้วยความกลัวสุดขีด ลุงเห็นหน้าเขาแล้ว เขาเงยหน้าขึ้นมามองลุง และเขาก็ยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่กว้าง กว้างจนน่ากลัว แค่นั้นแหละ ผมไม่ต้องคิดอะไรอีกแล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องปกติ ผมรีบกดคีย์บอร์ดแจ้งเหตุไปยังทีมที่ใกล้ที่สุดทันที แต่ปัญหาคือทีมที่ใกล้ที่สุดก็ต้องใช้เวลาอีกเกือบครึ่งชั่วโมงท่ามกลางพายุฝนแบบนี้ ลุงสมานฟังผมนะ ทีมกำลังไป แต่ต้องใช้เวลาหน่อย ตอนนี้ลุงไปตรวจดูประตูหน้าต่างทุกบาน ล็อกให้สนิท อย่าให้มีช่องไหนเปิดอยู่เด็ดขาด ได้ แกรับคำอย่างลนลาน แล้วอย่าละสายตาจากมันนะครับลุง บอกผมตลอดว่ามันทำอะไรอยู่ มันยังอยู่ที่เดิม ยังยืนด้วยมือแล้วก็ยิ้มอยู่ รอยยิ้มมันไม่หุบเลย โอ้ย ใจคอลุงไม่ดีเลยไอ้หนู ผมได้ยินเสียงฝีเท้าของลุงสมานเดินกระทืบไปมาบนพื้นไม้ ลุงต้องไปล็อกประตูหลังบ้านก่อนนะไอ้หนู ลุงต้องละสายตาจากมันแป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวจริงๆ ครับลุง รีบไปรีบมานะ ผมกำหูโทรศัพท์แน่น เหงื่อเริ่มซึมออกมาตามไรผม เกิดความเงียบขึ้นในสายชั่วอึดใจหนึ่ง ผมได้ยินเพียงเสียงลมและฝนที่สาดกระหน่ำ แล้ววินาทีต่อมา ผมก็ได้ยินเสียงแหลมเล็กเหมือนคนสำลักลมหายใจจากปลายสาย เสียงของลุงสมานเต็มไปด้วยความสยดสยอง อย่างที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนในชีวิต มันมาอยู่ที่หน้าต่างแล้ว อะไรนะครับลุง มันอยู่ที่หน้าต่าง หน้าของมันแนบอยู่กับกระจก เมื่อกี้มันยังอยู่กลางสวนอยู่เลย ลุงสมานกรีดร้อง หน้ามัน ตาของมันขาวโพลนไปหมดเลย แต่มันยังยิ้มอยู่ มันยิ้มให้ลุงผ่านกระจกนี่
บรรยากาศในห้องทำงานของผมเปลี่ยนไปทันที จากความง่วงเหงากลายเป็นความตึงเครียดที่จับต้องได้ ผมลุกพรวดขึ้นยืนราวกับถูกไฟช็อต ลุงสมาน ตั้งสติครับ มันยังเข้ามาไม่ได้ใช่ไหมครับ ไม่ได้ ไม่ได้ แต่มันอยู่นี่แล้ว อยู่ตรงหน้าลุงนี่เอง เสียงของแกสั่นสะท้าน มันจ้องลุง ฟันของมันไอ้หนู ฟันมันเรียวแหลมแล้วก็ยาวผิดปกติ พระเจ้า ทำไมมันไม่หุบยิ้มเลย ผมพยายามรวบรวมสติทั้งหมดที่มี ลุงสมานฟังผมนะ ตอนนี้ไปหาห้องที่ปลอดภัยที่สุดในบ้าน ห้องไหนก็ได้ที่มีกลอนล็อกจากข้างใน ไปที่ห้องพระ ลุงมีห้องพระไหม เข้าไปแล้วล็อกประตูซะ ได้ ห้องพระ แกทวนคำเหมือนคนไม่มีสติ ทีมกู้ภัยของหนูถึงไหนแล้ว กำลังไปครับลุง อีกไม่นานก็ถึง แค่ถ่วงเวลาไว้ก่อน มันทำอะไรเราไม่ได้ ตราบใดที่มันยังอยู่ข้างนอก ผมพูดปลอบใจ แต่ในใจ ผมรู้ดีว่า สิ่งที่เคลื่อนที่จากกลางสวนมาที่หน้าต่างได้ในชั่วพริบตาเดียว บานประตูไม้เก่าๆ คงไม่ใช่ปัญหาสำหรับมันเลย มันไม่พยายามจะเข้ามาเลยไอ้หนู ลุงสมานพูดขึ้นมา ซึ่งนั่นทำให้ผมขนลุกยิ่งกว่าเดิม มันก็แค่ยืนยืนด้วยมือแล้วก็จ้องผมผ่านกระจก รอยยิ้มของมันเหมือนมันกำลังสนุก ความเงียบเข้าครอบงำอีกครั้ง ผมได้ยินแต่เพียงเสียงหอบหายใจของชายชรากับเสียงฝน ผมพยายามคิดหาคำพูดเพื่อดึงสติแกไว้ เพื่อให้แกมีความหวัง ลุงปลอดภัยแม่ครับ ทีมกำลังรีบไป ลุงอยู่ในบ้านคนเดียวใช่ไหมครับ ไม่มีใครอยู่กับลุงนะตอนนี้ ผมถามไปเพื่อยืนยันข้อมูล และเพื่อให้แกมั่นใจว่าในบ้านนั้นปลอดภัย แต่คำตอบที่ได้กลับมาทำให้เลือดในกายผมแข็งตัว ลุงสมานเงียบไปนานผิดปกติ นานจนผมคิดว่าสายหลุดไปแล้ว แต่แล้วแกก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เป็นเสียงกระซิบที่แหบโหยและเบาหวิว เต็มไปด้วยความสยองขวัญอย่างที่สุด เดี๋ยวนะ ไอ้หนู ครับลุง มีอะไร
มันส่ายหัว ส่ายหัวเรื่องอะไรครับลุง ผมตะคอกถาม หัวใจเต้นรัวเหมือนจะทะลุออกมานอกอก เสียงของลุงสมานเบาลงจนแทบจะไม่ได้ยิน เหมือนแกไม่ได้พูดกับผมอีกต่อไปแล้ว แต่กำลังพึมพำกับตัวเอง มันได้ยินเรา มันได้ยินทุกคำที่หนูพูด มันกำลังส่ายหัว แล้วมันก็ยิ้มกว้างขึ้น มันกำลังบอกลุง มันกำลังบอกว่าในบ้านหลังนี้ไม่ได้มีแต่ลุงอยู่คนเดียว
ประโยคสุดท้ายของลุงสมานเหมือนค้อนปอนที่ทุบลงมากลางศีรษะผม ความกลัวที่อธิบายไม่ได้แล่นปราดจากสันหลังขึ้นมาจนถึงท้ายทอย ใครครับลุง มีใครอยู่ในบ้านกับลุงอีกคน ลุงสมาน ผมตะโกนใส่โทรศัพท์จนสุดเสียง สัญชาตญาณบอกให้ผมทำอะไรสักอย่างเพื่อฉุดแกออกมาจากภวังค์นั้น ลุง หนีออกมาจากตรงนั้นเดี๋ยวนี้ ไปที่ประตูหน้า ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นแล้ว วิ่งออกมาเลย แต่เสียงที่ตอบกลับมาไม่ใช่เสียงตื่นตระหนกของลุงสมาน ไม่ใช่เสียงกรีดร้องด้วยความกลัว มันเป็นเสียงที่นุ่มนวลและสงบนิ่งอย่างผิดประหลาด เป็นเสียงคล้ายคนถอนหายใจเบาๆ แต่ก็มีเสียงหัวเราะในลำคอผสมอยู่ด้วย เป็นเสียงทุ้มต่ำที่ไม่ใช่เสียงของลุงสมานอย่างแน่นอน วินาทีต่อมา ผมได้ยินเสียง แกรก มันไม่ใช่เสียงกิ่งไม้หักนอกบ้าน ไม่ใช่เสียงฟ้าผ่า แต่เป็นเสียงที่แห้งและดังแอะอัด เหมือนไม้ระแนงเก่าๆที่แบกรับน้ำหนักไม่ไหวจนปริแตกออกจากกัน ตามมาด้วยเสียง แขวก เป็นเสียงที่ชื้นแฉะและน่าขยะแขยงที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยิน เสียงเหมือนผ้าใบหนาๆที่ถูกฉีกกระชากออกจากกันอย่างแรง แล้วทุกอย่างก็เงียบลง ความเงียบที่น่ากลัวที่สุด เสียงซ่าของสัญญาณโทรศัพท์ที่ว่างเปล่าดังอยู่ในหูของผม มันกรีดลึกลงไปในโสตประสาท ฮัลโหล ลุงสมาน ลุงสมานยังอยู่ไหม ตอบผมด้วย ไม่มีเสียงตอบรับ ผมลดหูโทรศัพท์ลงช้าๆ มือไม้สั่นแทวไปหมด ดวงตาของผมเบิกกว้างและจ้องค้างไปยังผนังที่ว่างเปล่าตรงหน้า ในหัวมันอื้ออึงไปหมด ผมเหลือบมองหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่แสดงตำแหน่งของรถกู้ภัย พวกเขาเพิ่งจะเลี้ยวเข้าเขตหมู่บ้านคุ้งสายลม ยังต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อย 15 นาทีเต็ม กว่าจะไปถึงบ้านของลุงสมาน ผมทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ ทิ้งหูโทรศัพท์ลงบนแป้น เสียงสัญญาณสายหลุดดังตีดยาว แต่ผมไม่ได้ยินมันอีกต่อไป ในหูของผมมีแต่เสียงซ่า เสียงแห่งความว่างเปล่าที่ปลายสายทิ้งไว้เป็นอย่างสุดท้าย ผมไม่ได้วางสาย ผมทำไม่ได้ ผมแค่นั่งนิ่งอยู่อย่างนั้น จ้องมองโทรศัพท์เครื่องเล็กๆ บนโต๊ะทำงาน ที่ตอนนี้ดูเหมือนวัตถุจากฝันร้าย รู้สึกถึงความรับผิดชอบที่หนักอึนกดทับอยู่บนบ่า ผมเป็นคนส่งทีมกู้ภัยไปที่นั่น บ้านที่ตอนนี้อาจจะไม่ได้ว่างเปล่าอีกต่อไป บ้านที่เสียงสุดท้ายที่ผมได้ยินคือเสียงของบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ และผมคือคนสุดท้ายที่ได้คุยกับลุงสมานก่อนที่ความเงียบจะกลืนกินทุกอย่างไปตลอดกาล
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องเล่าในวันนี้ หวังว่าจะสนุกตื่นเต้น และทำให้ท่านผู้ฟังได้เพลิดเพลินกันนะครับ และอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องล้อมวงเล่ากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ